ภายหลังจากประเทศไทยและก็กองทัพไทยเนี่ยถูกมองว่าตั้งรับมาเป็นเวลานาน แล้วก็ปล่อยให้ทางรัฐบาลกัมพูชา และโดยเฉพาะกองทัพกัมพูชาเนี่ยออกมาปล่อยข่าวออกมาบิดเบือนออกมาใส่ร้าย ล่าสุดนี่กองทัพไทยโดยความร่วมมือของหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกรมประชาสัมพันธ์ผนึกกำลัง เชิญเรียกว่าเอกอัครราชทูต อุปทูต ทูตทหาร ลงพื้นที่จังหวัดอีสานใต้ เพื่อที่จะไปดูสถานการณ์ ไปดูพื้นที่ที่เกิดเหตุจริงๆ ภายหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยลุกลาน ประเทศไทยเปิดฉากใช้อาวุธหนักใช้จรวดยิงเข้าใส่ไทยตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา เช้านี้เนี่ยเรียกว่ามีเอกอัครราชทูต 3 ประเทศที่เดินทางร่วมกับคณะ โดย มีรองเสนาธิการฐานบกเนี่ยเป็น เรียกว่าหัวหน้าคณะ นำ ผู้ช่วยทูตนำทูตทหารนำเอกอัครราชทูตแล้วก็รวมถึงสื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยเรียกว่า เกือบ 100 ชีวิตลงไปในพื้นที่ เอกอัครราชทูต 3 ประเทศที่ไปเนี่ยก็มีญี่ปุ่น มีบรูไน แล้วก็มีพม่า ส่วนอุปทูตนี่ก็มีลาว มีมาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซีย นอกจากนี้เนี่ยก็มีเรียกว่าผู้ช่วยทูตทหารหรือเรียก ให้ถูกต้องจริงๆก็คือทูตทหารเนี่ยเรียกว่าอีกประมาณ 23 ประเทศเดินทางไปร่วม สังเกตการณ์ในคราวนี้ก็มีสหรัฐอเมริกาในเอเชียนี่ก็มีทั้งจีน มีอินเดีย แล้วก็มีปากีสถาน นอกจากนี้เนี่ยก็มี ญี่ปุ่น มีเกาหลีใต้ ยุโรปนี่ก็มีหลายประเทศ ทูตทหารยุโรปนี่ก็มีทั้งเยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี สวีเดน ฮอลแลนด์ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ เรียกว่ารวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นคณะใหญ่ รวมถึงสื่อมวลชนจากต่างประเทศอีกหลายสำนัก เรียกว่าเดินทางลงพื้นที่ โดย กองทัพบกกระทรวงต่างประเทศเนี่ยได้นำไปดูจุดที่สำคัญเนี่ย3 จุด จุดแรกก็ไปดูที่ปั๊มปตท.บ้านผือ ปั๊มปตท.บ้านผือเนี่ยก็เรียกว่าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยก็เป็นจุดไฮไลท์จุดสำคัญ เพราะว่าเป็นจุดที่ถูกทางกัมพูชาเนี่ยใช้จรวด BM21 เนี่ยยิงเข้ามาใส่ แล้วก็จุดดังกล่าวเนี่ยทำให้มีพลเรือนของไทยเนี่ยเสียชีวิตในเซเว่นที่อยู่ในปั๊มปตท.เนี่ยถึง 8 คน แล้วก็บาดเจ็บเป็นเรียกว่า 10 คนในระหว่างการเดินทางไปเนี่ยเรียกว่าทาง กองทัพบกทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็มีการให้ข้อมูลอย่างละเอียดยิบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละจุด แล้วก็มีการเรียกว่าให้ข้อมูลทั้งที่เป็น ภาพทั้งที่เป็นข้อเท็จจริง ทั้งที่เป็นข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อให้ เอกอัครราชทูต อุปทูต แล้วก็ทูตทหารเนี่ยเรียกว่าเข้าใจสถานการณ์อย่างถ่องแท้แล้วก็ถูกต้องเรียกว่าให้ข้อมูลกันละเอียดยิบ แล้วก็พาไปลงพื้นที่ดังกล่าว โดยการลงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย ที่ปั๊มปตท.เนี่ยก็ได้มีการเรียกว่าเชิญ ญาติของ พลเรือน ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ที่เสียชีวิตเนี่ยมาพบกับทางเอกอัครราชทูต อุปทูต แล้วก็ทางทูตทหาร เพื่อจะได้ที่ ชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็ให้เห็นภาพจริงๆว่าไทยนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเรียกว่าสร้างสถานการณ์ แล้วก็ไม่ได้มีการเรียกว่าเริ่มต้นในการเปิดฉากโจมตีกัมพูชาก่อนเหมือนที่กัมพูชาแอบอ้าง นอกเหนือจากจุดปั๊มปตท.แล้วเนี่ยก็จะไปจุดที่2ก็คือโรงเรียนภูมิสลอน อยู่ในอำเภอกันทรลักษณ์เหมือนกันซึ่งจุดดังกล่าวเนี่ยมีการยิงปืนใหญ่ เข้ามาตกในโรงเรียนแล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิต1คนแล้วก็บาดเจ็บอีก5คน ตัวโรงเรียนเนี่ยก็ได้รับความเสียหายจำนวนมาก นี่ก็เป็นจุดที่2แล้วก็จุดที่3ก็คือจะไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเซ็ง ที่เรียกว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันเพื่อที่จะให้ไปดูความเสียหายเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาทางกองทัพกัมพูชาเนี่ยออกมายืนยันว่าโจมตีแต่เฉพาะที่ตั้งทหารไม่มีการโจมตีฝ่ายพลเรือน ซึ่งถือว่าเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนให้ข้อมูลที่เรียกว่าโกหกเพราะว่าจรวดที่ถูกยิงมาจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย ตกในปั๊มปตท.ในพื้นที่พลเรือนในเซเว่นซึ่งเป็นร้านสะดวกซื้อของไทย ตกในโรงเรียนซึ่งเป็นจุดที่มีเด็กนักเรียนเรียนอยู่มีการเรียนการสอนตามปกติ ตกในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งโดยปกติเนี่ยตามข้อตกลงเจนีวาเนี่ยเขาไม่ให้มีการยิงใส่ โรงพยาบาลซึ่งเป็นที่ที่รักษาคนป่วยคนเจ็บคนไข้ นี่ก็ทำให้เห็นว่าทางเรียกว่ากัมพูชาเนี่ยเรียกว่าละเมิดข้อตกลงหลายอย่างนอกเหนือจากการพาไปพื้นที่3จุดแล้วเนี่ยได้มีการเรียกว่าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่กัมพูชาได้มีการใช้เรียกว่า ระเบิดสังหาร TM2 ซึ่งเป็นระเบิดที่เรียกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขา ลงนามในสนธิสัญญากรุงออตตาวาห้ามไม่ให้มีการใช้ระเบิดสังหารแบบบุคคล เรียกว่ายกเลิกการใช้ไปแล้วแต่ว่ากัมพูชาก็เรียกว่ายังใช้ระเบิดชนิดนี้อยู่ แล้วก็ยังเอามาเรียกว่าฝังเพื่อที่จะทำลายทหารไทยนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ฝ่ายไทยเรียกว่าประเมินแล้วก็ให้ข้อมูลกับทางเอกอัครราชทูตอุปทูตแล้วก็ทูตทหารเพื่อที่จะได้เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างถ่องแท้อย่างชัดเจนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝ่ายกัมพูชาอย่างที่เรารู้เนี่ยก็คือว่าพยายามที่จะให้ข้อมูลบิดเบือนพยายามให้ข้อมูลใส่ร้าย ทางฝั่งกองทัพไทยทางฝั่งประเทศไทยสารพัดอย่างไม่ว่าจะเป็นการใช้โจมตีทางเรียกว่าอินเทอร์เน็ตทาง I.O. การใช้เรียกว่าประธานสภาของกัมพูชาเนี่ยเรียกว่าไปพูดแล้วก็ใส่ร้ายประเทศไทยว่ามีการใช้อาวุธชีวภาพซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีไทยไม่เคยมีใช้อาวุธแบบนี้ การให้เรียกว่าเอกอัครราชทูตถาวรประจำสหประชาชาติกล่าวหาไทยแบบเรียกว่า ฉวยโอกาสกล่าวหาไทยทั้งที่ไม่ใช่วาระ จนทำให้เราเนี่ยต้องชี้แจงนี่คือการเปิดเกม ใส่ร้ายประเทศไทยของกัมพูชาอย่างที่เราเนี่ยจะต้องตอบโต้ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็อาจจะถูกเรียกว่าใส่ร้ายถูกกล่าวหาจนทำให้ โลกจนทำให้นานาชาตินี้อาจจะหลงผิดไปกับข้อมูลของกัมพูชาได้นี่คือเรียกว่าการเดินหน้าเชิงรุกของกองทัพไทยของกระทรวงต่างประเทศหลังจากที่เราเรียกว่านิ่งเงียบอยู่นานแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็เปิดฉากเปิดเกมรุก ชี้แจง ฟ้องโลกแล้วก็ประจานกัมพูชาว่าเป็นประเทศที่เรียกว่าบิดเบือนเป็นประเทศที่ใส่ร้ายประเทศไทยแล้วก็เปิดฉาก ยิงก่อนประเทศไทย